พืชกินได้สร้างวัคซีนในร่างกาย ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกพยายามอย่างยิ่งที่สร้างวัคซีนขึ้นมาเพื่อป้องกันการติดเชื้อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะที่มีการแพร่ระบาด เรามีวิธีการที่จะทำเช่นนั้นได้ โดยที่ไม่ต้องรอเวลา ถ้าหากว่าเราสามารถใช้อาหารรับประทานแล้วสร้างเป็นยาให้ได้นะครับ การสร้างภูมิคุ้มกันโดยวัคซีนเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าจะทำได้ก็คือต้องให้มีการสร้างเม็ดเลือดขาว TH17 ขึ้นมาในร่างกายทำไมเป็นอย่างนั้น เพราะ TH17 เมื่อสร้างขึ้นมาแล้วมันจะหลั่งสาร2สารคือ interleukin 17 และ 22 สารทั้งสองนี้จะไปเพิ่มภูมิคุ้มกันที่เยื่อพื้นผิวให้มีภูมิคุ้มกันมากขึ้น เยื่อบุพื้นผิวคืออะไร ก็คือส่วนของร่างกายที่แบ่งระหว่างภายนอกร่างกายกับภายใน ไม่ว่าจะเป็นภายในดวงตาในโพรงจมูกในปากในระบบทางเดินหายใจ ระบบทางเดินอาหาร ระบบสืบพันธุ์หรือแม้กระทั่งระบบขับถ่าย เมื่อเยื่อบุพื้นผิวตรงนี้มีภูมิคุ้มกันเพิ่มมากขึ้น เชื้อก็จะไม่เข้า นี่คือวิธีการป้องกันเชื้อไม่ให้เข้าสู่ร่างกาย ไม่ให้มีการติดเชื้อได้ฉมังที่สุด คราวนี้ถ้ามีการพลัดพรากของเชื้อเข้าไป เนื่องจากมีเยื่อบุพื้นผิวมีตำหนิหรือมีแผลเชื้อมันจะเข้าไปในร่างกาย เพราะเชื้อไม่สามารถอยู่เฉยๆของมัน เพื่อเพิ่มจำนวนของมันก็ปีดของมันเองในเซลล์นะครับก็กลายเป็นเซลล์ที่ติดเชื้อ TH17 ที่เรากระตุ้นขึ้นมา ก็สามารถทำให้เม็ดเลือดขาวอีกตัวหนึ่งคือเรียกว่าเซลล์ทีพิฆาตจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย เมื่อมีเซลล์ติดเชื้อมา มันมีสัญลักษณ์มันมีตำหนิบอกว่าเซลล์เม็ดเนี้ยมันเป็นเซลล์ที่ติดเชื้อแล้วเซลล์ทีพิฆาตมันจะวิ่งเข้าไปหา แล้วก็ย่อยสลายเซลล์ติดเชื้อนั้นพร้อมๆกับเชื้อข้างในจึงทำให้เชื้อเนี่ยไม่สามารถหลุดออกไปจากเซลล์ติดเชื้อ จึงเป็นวิธีการป้องกันไม่ให้เชื้อลุกลามตั้งแต่ต้นลมมันโดยสรุป TH17 เพิ่มภูมิคุ้มกันที่เยื่อบุพื้นผิว ป้องกันเซลล์ติดเชื้อไม่ให้ลุกลามต่อไป เรามีนวัตกรรมหนึ่ง ซึ่งเป็นการวิจัยของคณะนักวิจัยออกเพชรบินพิสูจน์โดยศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ว่าสามารถกระตุ้น TH17 ขึ้นมาได้หลายเท่าตัว ใช้แล้วเริ่มกระตุ้นเลยจนกระทั่งวันที่ 15 เนี่ยมันสามารถกระตุ้น TH17 ขึ้นไปถึง 5 เท่าหรือ 500% เพราะฉะนั้นนวัตกรรมนี้ก็สร้าง TH17 ซึ่งก็คือตัวที่พร้อมจะทำหน้าที่เป็นวัคซีนในร่างกายของเรานั่นเองครับ